อ๋อหญิงเองก็เบื่อหญิงเองก็เมื่อยหญิงเองก็ลำบากเตือนบ่อยๆเตือนทุกวันฟังแม่บ้างนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเล่นตามเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นดูเฉยๆดูเฉยๆดูเฉยๆขอร้องล่ะไหว้ล่ะกราบแบบเบญจางครับประดิษฐ์ก็ได้ฟังกูบ้าง สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับลัคกี้คิง วันนี้ ยังอยู่โซน ไม่ได้ไม่เสีย เล่นให้เปลืองเน็ตไปเฉยๆเพื่อ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูก เล่นมีได้มีเสียนะคะ อย่าไปเสียให้มันนะคะ เราต้องเอาเราต้องได้แล้วเราก็หนี อยู่กับลัคกี้ลัคกี้ลัคกี้คิงรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูก โดนแดกแหกปากร้องกูไม่สงสารนะกูสมน้ำหน้าซ้ำนะ เพราะฉะนั้นเวลาแม่โดนแดกก็ไม่ต้องมาสมน้ำหน้าแม่นะคะ ลัคกี้ เก้ เก้
Ya cayó. A recoger.
มีคะแนนเข้ามา10,000ครับอยู่กับลัคกี้คริง ชัวร์นะชัวร์แน่ถอนได้แน่แต่ว่าจะแต่งไหมไม่รู้กูไม่ขายฝันหรอก กูบอกตรงๆนี่ล่ะ ได้เสียลงให้ดูหมดอยู่แล้วนะคะดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างไม่ต้องเล่นตามไม่ต้องทำตาม <coughs>
¡Ole!
เฮ้ เมื่อวานก็เจ้าวันนี้อย่าบอกนะวันนี้ก็เจ้าอีกอะ เมื่อวานได้ที่อียาม10,000มาโดนอีลักกี้แดก10,000สรุปกูเล่นทำไมเนี่ย เล่นเพื่อ สนุกสนานละมึง เล่นเอาสนุกสนานนะลูกไม่ต้องเอาคำเข่งไม่ต้องแบบโอ้โหตาบี้ตาบัน ยัดเยียดความเป็นผัวให้ใครยัดเยียดความเป็นเมียให้ใครไม่ต้องนะคะ ถ้าคิดว่าตรงไหนชัวร์ตรงไหนถูกใจอีกคนเล่นทั้งหลายก็ไปเล่นเอาเลยจ้ะ ไม่ต้องมาเดินชลอยตามกู กูอยู่ลัคกี้เพราะมันไม่มีปัญหาเป็นหมื่นเป็นแสนกูถอนได้ปกติ แต่ตอนนี้มันแดกกูค่ะ ฮัลโหล เดือดว่ะ เดี๋ยวนะ กูไป NB กูไป GS มาก็เท่าทุนอยู่นะ มึงอย่ามาแดกกูนะอีลักกี้ เมื่อวานมึงแดกกูไปนะเอากำไรกูไปหมดเลยเป็นเพราะมึงคนเดียว ก็มึงไงอีแก่มึงได้แล้วมึงไม่เลิกเล่นไงมึงไปแดกให้อิ่มนอนให้อุ่นดูซีรีส์ให้เพลินหรือเข้าสวนเข้านาของมึงไปก็จบแล้ว นั่นสิ ใช่ไหม แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ ยังไม่ทันมีกำไรก็ ถือสแต็กแดกห่าหีแหกแท้ โอ้ยลักกี้มึงใจดีกับกูหน่อย มึงเบาได้เบานะลูกขอร้องไหว้ เบญจางครับประดิษฐ์กราบแทบเท้าก็ได้ ฮอราอุ๊ยแปลกจังเลยอะลงมาได้ยังไงอะกูซื้อไง โมโหเว้ย
Dale, dale, no pierdas el tino.
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึง เดี๋ยวนะ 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 โอ้ ดีใจเยี่ยวกระปิบเลยซื้อเบ็ด50จ่าย25ไม่ใช่25เท่านะ ถูก5เหมือนไหมนะไม่อีกอ้าวจ้าจ้าอย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจอีชิบหาย โอ้ แต่ เอา เฮ้ย
Madre.
มีคุณใหม่ไหมนะ
Ya le diste.
ยาเดนี่ยาเดนี่ไม่มีตัวคูณใหม่เลยอีสัตว์ เอาคูณใหม่มากระทุงแล้วก็บึบบับบึบบับก็จะได้คูณทุนบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย โอจ้า พอตอนมีตัวคูณเนาะตอนจะได้ใช้เนาะ
Ya cayó.
จ้า
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
อีเลข825นี่ออกบ่อยนะ ช่วงนี้ถูกที่อะไรก็จะมาได้อยู่ตรงแปะอี825เนี่ยหวยจะออก825บอก แล้วเพิ่งออกไปไม่ใช่หรอ จ้า บีก้า บาเก้ ตัวตลกพันเรียวบากี้ ลูกรักอาจารย์โอดะเขา บีก้า เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย ไม่แดกกันสิเฮ้ยสูใจดีกับคนอื่นบ้างสู หู หู เอ้ย
Ya cayó. A recoger.
ค่ะ เนาะ โอ้ยลักกี้เอ้ยลักกี้ ลักกี้เอ้ยลักกี้ โอ้ย จ้า จ้า
¡Ole!
โอเล่ แฟนจันเจ้า ชอบกินโอเล่
Ya cayó.
เฮ้ยมึง
¡Qué padre!
มึง เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วมึง
Ya cayó. A recoger.
มึง มึง
Oh.
สแต็กแดกหากูแท้เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว ไม่มีตัวคูณค่ะ
A recoger.
ถูกเคบับเบิ้ม5ตัวเหมือนด้วยแต่ไม่มีตัวคูณนะฮัลโหล บีก้า บีกะ
¡Ole!
โอเร่ เพเชฟโมโหเว้ย
¡Lo hicimos!
มึงสิเอากราฟกูเต
Dale, dale, no pierdas el tino.
ปีโน่
¡Qué padre!
บาเบิบ บีก้า โฮระ ยีฮะ สุโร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  โฮโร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 เดี๋ยวนะอีคิงไปไหนวะแถวหนึ่งน่ะอีคิง จ้ะ
Ya cayó. A recoger.
อีหยังก็แค้นแดกน้ำค่ะอีสัตว์ติดคอก็ เดี๋ยวอุดหลอดลมตุยเย่ซะเปล่า
Ya le diste.
ๆยาเดนี่ยาเดนี่ เฮ้ยมึงตัวคูณใหม่ไม่มาเลยว่ะ
A recoger.
อีหยังก็แค้นอีกแล้ว โอ้โห ไอ้รอบต้องการเอ็ดไม่มาหรอกไอ้รอบต้องการคิงก็ไม่มาเหมือนกันอีสัตว์ จ้ะ ได้แค่นี้แหละ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว ลูกอีนอแตก ลูกอีนอแต่แตก
Poca madre.
จ้าโปกกันมาเอ้ยได้ด้วยมีคุณใหม่
Ya cayó.
แท้ คุ้มทุนซื้อแล้วยังไม่คุ้มทุนเอาเข้ามาเอ้ยอันนี้บัฟเอ็ด แล้วจบ
Ya cayó. A recoger.
อีหยังก็แค้นคืนทุนกูไหมล่ะ ฮะ ครั้งสุดท้ายดาวกระดุกกระดิก
No manches, lo estás haciendo increíble.
ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนชะละละ เดี๋ยวนะคนอื่นเขาไม่เห็นจะแดกกูเลย มึงจะแดกกูเหรออีลากี้อีเวน คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะเว้ย โฮระเอาหมวก
Ole.
โอเร่ ฮือระระระ
¡Qué padre!
เคบาเบิบ ไว้เดี๋ยวนะอีหมวกนะ ไอตอนรอบที่มันถูกได้นะ ไม่มีตัวคูณหรอกมึงเห็นไหม อีหมวกอีมาลาคัตนี่ แต่พอตอนที่มันไม่ถูกให้นะโอ้โหมันหนีบตัวคูณโคตรดีเลย เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย ไม่หิวเนาะ สู เซาสแต็กก่อน ฮัลโหล โฮโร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  จักอียังบุ โฮเร ยีฮะ อะไรของมึงนี่
Ya cayó.
โอ้ ฮ่าฮ่า ใครรำคาญแม่ปิดได้เลยนะคะกูเครียดอยู่คนโดนแดกมันใช่คนอารมณ์ดีหรอก
Ole.
นะ ถ้ารำคาญแม่ปิดเลยนะคะ มาปากอยู่หน้าช่องนี่
Recoger.
กูก็ด่ากลับแหละไม่ใช่คนดีหรอกซึ่งพูดอยู่แล้วไม่ใช่คนดีนะคะ
¡Qué padre!
โอ้ทำไมมันแดกอย่างนี้วะ ซึ่งมีผู้ชมบางกลุ่ม ชอบกูโดนแดก เฮ้ยมึงบางทีมัน เชียร์กันบ้างให้มันได้บ้างมึง เติมมาแล้วโดนแดกไม่ตลกหรอกลูก เครียด
Ya cayó. A recoger.
ให้แม่ได้บ้างเนาะเชียร์กันบ้าง พอได้เสียก็ลงให้ดูหมดแล้วก็กูก็เติมมาเล่นเอง ถามจริงนะ ถ้าสมมุติกูเป็นหน้าม้าให้ที่ไหนสักที่นะ ด่าขนาดนี้ใครจะจ้างกูถามแค่นี้ล่ะ
¡Qué padre!
แล้วกูก็ไม่ยอมเป็นหน้าม้าให้ใครด้วยเพราะถ้าเกิดเป็นหน้าม้าต้องเชียร์อย่างเดียวไงด่าไม่ได้ถูกป่ะ อารมณ์เสียใจห่ามึง แต่เดี๋ยวก่อนนะแดกกูนะอีสัตว์นะ เฮ้ยมึง เหนื่อยนะนี่ คิดว่ากูเหนื่อยไหม มันคือ เฮ้ยมึงมันไม่มีอนาคตเลยเฮ้ย เล่นเกมไม่ตลาดเกมที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่น มันก็ไม่อยากจะแตกให้พอเล่นเกมที่แบบคนชอบเล่น เกมแบบนะ มีคนช่วยมาลุมถึงฉุดกระชากลากถูมันบ้าง มันก็อย่างที่เห็นนี่แหละหรือ EPG ช่วงนี้มันแดกวะ แม่ลบกลุ่มไปแล้วด้วยสิก็เลยไม่มี detail มาคอมเมนต์บอกแม่บ้างนะว่าช่วงนี้สถานการณ์ใครเป็นยังไงบ้างหรือไปแตกอยู่เกมไหนวะ คนที่ถามว่าทำไมแม่ลบกลุ่มก็คือ แม่ยกเลิกเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นไปแล้ว ที่ใช้ตั้งกลุ่มน่ะ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นเบอร์ที่ใช้มานานมาก ร่วม10 ปีได้ แล้วมันไม่ใช่ชื่อฉันไง มันเป็นชื่อของอดีตผัวเมื่อตอนนั้น แล้วมันออกมาจากคุกแล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้กูกูก็เลยยกเลิกไปเลย กูไปถามที่ศูนย์จะยกเลิกให้กูไหมก็บอกว่าต้องให้เจ้าของเบอร์มายกเลิกกูก็เลยบอกว่าแล้วแต่มึงค่ะงั้นกูก็ชักซิมออกโยนทิ้งเนาะแล้วกูก็ไม่จ่าย เอาสิกูไปขอดีๆแล้วไม่ให้กูนี่ แล้วแต่มึงเลยค่ะ ก็ไม่อยากติดต่อกับไอ้คนที่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับชีวิตเหมือนกันนะ มาไปกันต่อนะคะ ก็เลยลบแม่งทั้งหมดที่เกี่ยวกับอันนั้นทิ้งไปให้หมดเลยแล้วก็ไม่คิดจะสร้างใหม่ด้วยขี้เกียจ แต่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย มึงไม่ได้เรื่องเลยว่ะ สถานการณ์ PG ตอนนี้เป็นยังไงมั่งจากคนอื่นนี่ มาคอมเมนต์บอกไว้มั่งนะ แต่ตอนนี้สถานการณ์กูไม่ดีเลยอะบอกตรงๆ เอาซื้อไม่ได้แล้วด้วย มันต้อง 5,250
¡Ole!
เอาไม่สนุกละ
¡Qué padre! ¡Oh! ¡Wow!
อัพปุ๊บอุ้มปั๊บ
¡Ole!
เฮ้ยยังไงนี่ โฮโร
¡Qué padre!
จ้า
¡Oh! ¡Ya cayó! ¡A recoger!
จ้า เอาเฮ้ยยังไงเฮ้ย เอาไม่สนุกแล้วไม่ตลกแล้วไม่ขำแล้ว โอ้ย เฮ้ยลงเว้ย ปารีปารี ขอคืนก็ได้คืนทุนเถอะขอร้องไหว้ เบ็ดใหญ่โตโอลานปานนี้ก็ แค่คืนทุนไปเลยจริงๆสัญญาจะไม่เล้าหรือเลย เดี๋ยวนะ เอา ลงมาทำไมนี่ สู่ลงมาให้อย่างนี่ มึงลงมาทำไมนี่ กูไม่ได้ข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้านะมึงลงมาเองอะ ลงมาแบบตั้งใจอะ
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
แต่ เฮ้ยอะไรวะ มึงลงมาแบบตั้งใจนะ กูไม่ได้บังคับขู่เข็นมึงเลยมึงลงมาเฉยๆ แล้วทำไมไฟพะเนียงอย่างนี้เนี่ย
Ya cayó. A recoger.
เออ
Ya le diste.
เออสูเนาะ
A recoger. ¡Ole!
เฮ้ย
Oh. A recoger.
จ้า โอ้ย เออสูเนาะ
Poca madre. A recoger.
ปาฏิหาริย์ เท่านั้น ไม่มีปาฏิหาริย์ค่ะมีหารเหมือนกันหารเบิกบี
¡Qué padre!
โอ้ย ถ้ามีตัวคูณบ้างก็ยังจะแบบ สูกูก็ยังมีอนาคตจะได้กลับไปบ้าง
¡Ole!
ค่ะ นั่นละ